สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูม Pegasus Autohaus นะคะ โชว์รูมรถยนต์นำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรนะคะ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกวันนี้นะคะเราก็มากับ New Chevrolet Corvette C8 พวงมาลัยขวา คันแรก ๆ ของไทย วันนี้นะคะเราไม่ได้มากับแค่สีแดงสีเดียวเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งนี้เรามาพร้อมทั้ง 2 ตัวถังด้วยกัน
ใช่ครับผมด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวถังคูเป้นะครับเป็นสายโชว์เครื่องสวยงามมากๆเลยนะครับผม
สีแดง Torch Red เข้ากับเสื้อคุณเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วคันนี้สี Sebring Orange ก็เข้ากับกางเกงคุณเลยนะฮะ
คันนี้นะคะก็จะเป็นเปิดประทุน Convertible ไฟฟ้าค่ะ Chevrolet นะคะมีให้เลือกถึง 2 ตัวถังด้วยกันก็คือคูเป้
นะฮะ
จะเป็นหลังคาแข็งนะคะ สามารถถอดเก็บได้พร้อมโชว์เครื่องด้านหลัง ส่วนเปิดประทุนนี่ก็คือสามารถเปิดออโต้ไฟฟ้าได้เลย
ใช่ ก่อนที่เราจะมาดูข้อดีข้อเด่นของแต่ละตัวถังนะครับผมก็ต้องขอเล่าก่อนว่า Chevrolet Corvette C8 เป็นการปฏิวัติวงการยานยนต์ Muscle Car เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกของ Corvette ที่ได้มีการคิดค้นพัฒนาจากเครื่องวางหน้ามาเป็นเครื่องวางกลางทำให้ balance ของเขาเนี่ยดีมากขึ้นครับผมในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย Chevrolet Corvette C8 มาพร้อมเครื่องยนต์ 6,200 cc นะครับเป็นเครื่อง NA 8 สูบสามารถรีดเร้นพละกำลังนะครับสูงสุดถึง 495 แรงม้า
อืม
มาพร้อมแรงบิดสูงถึง 637 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 2.9 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่า
รวดเร็วมาก ๆ ค่ะ
ใช่ เป็นน้องๆ Ferrari 488 Pista
อืม
เพียงแค่ 0.2 วินาที แต่ว่ามีราคาห่างกันเกินเท่าตัวกันเลย แล้วก็ Chevrolet Corvette C8 เนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับผม
แต่จะไม่ได้สามารถทำแรงม้าได้ถึง 495 แรงม้า ถ้าไม่ได้ใส่ตัวชุดแต่ง Z51 ถูกไหมคะ
ใช่ครับผม ชุดแต่ง Z51 นะครับ เป็นตัว Performance Package ของเขา ซึ่งจะทำให้ Chevrolet Corvette C8 เนี่ยสามารถรีดเร้นพละกำลังสูงสุดถึง 495 แรงม้า ซึ่งออปชันนี้เนี่ยเป็นออปชันที่ทางโชว์รูม Pegasus ก็ได้config ทุกคันมาหมดเลยนะครับผม
อืม ค่ะ
ชุดแต่ง Z51 เนี่ยก็จะประกอบด้วยตัว Performance Exhaust ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท่อไอเสียรุ่นพิเศษ ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือนอกจากจะให้ซุ้มเสียงที่กระหึ่มแล้วนะครับ เวลาที่ทำงานร่วมกับโหมด Z เนี่ยเสียงก็จะยิ่งดัง แล้วก็ดูมีเสน่ห์เร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ที่พูดว่าโหมด Z นี่คือเป็น Drive Mode ถูกไหมคะ
ใช่ครับจะมีปุ่มที่จะแสดงให้เห็นบนพวงมาลัยเลยนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวรถให้ทำงานแบบว่าตอบสนองได้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็รีดเร้นพละกำลังได้ดีที่สุด ซึ่งเวลาที่เราขับเร็วมากๆอย่างเงี้ยนะครับ ระบบระบายความร้อนเขาก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นตัว Heavy Duty Coolant นะครับ ไม่ว่าจะขับเร็วมากแค่ไหน ตัวรถเนี่ยจะระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม
โหแล้วรถทำความเร็วได้ขนาดนี้อะค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนี่ตัวรถมีเรื่อง safety อะไรเข้ามาด้วยไหมคะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมชุดแต่ง Z51 เนี่ยนอกจากจะรีดเร้นพละกำลังได้สูงมากแล้วเนี่ยเขายังมีชุดเบรกเป็นชุดเบรกพิเศษนะครับผมถ้าดูจากตัวคาลิเปอร์เนี่ยจะสังเกตเห็นโลโก้ Z51 ตัวเบรกตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบรก Brembo Performance Series เป็นตัวท็อปสุดของ Brembo เลยครับก็จะทำให้รถเนี่ยสามารถหยุดได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผมนอกจากนี้เนี่ยตัวยางก็สำคัญด้วยนะครับตัวยางเนี่ยก็จะมาเป็นรุ่นท็อปเป็นตัว Michelin Pilot Sport 4S ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่ได้รับความนิยมในวงการรถซูเปอร์คาร์มากเลยครับผม
นอกจากตัว performance นะคะ แล้วก็ safety เนี่ยที่ชุดแต่ง Z51 ใส่มานะคะ ก็ยังมีไฮไลท์ที่ตัวด้านนอกอีกค่ะ ก็คือเป็นหูกระจกข้างนะคะ บวกกับสปอยเลอร์ด้านหลัง ก็จะมาเป็นในสี Carbon Flash เป็น Black Metallic นะคะ โดยปกติแล้วถ้าไม่มีชุดแต่ง Z51 เนี่ย ก็จะเป็นสีตัวรถธรรมดาอย่างคันนี้ก็เป็นแดงล้วนไปเลย หรือคันนี้ก็จะเป็นส้มไปเลย แต่อันนี้เพราะว่าเรามีตัวชุดแต่ง Z51 มันทำให้ตัวรถเนี่ยดูทั้งสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ดุดันมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ครับ ออปชัน Z51 นี่ขาดไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาดูข้อดีนะครับผมของทั้ง 2 ตัวถังของ Chevrolet Corvette C8 กันนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวผู้ชมนะคะก็จะได้ดูกันว่าคุณเป็นสายไหน จะเป็นคูเป้โชว์เครื่อง
ใช่ครับ
หรือจะเป็นสาย convert นะคะที่เปิดประทุนไฟฟ้าค่ะ เริ่มกันที่คูเป้กันเลยนะคะ
ในส่วนของตัวถังที่เป็นแบบคูเป้นะครับผมแน่นอนนะครับผมฝาท้ายเนี่ยก็จะมีเสน่ห์มากๆ เพราะว่ามีการโชว์เครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 6,200 cc 8 สูบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่ฮะสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Option Engine Appearance ตัวนี้นะครับที่โชว์รูมเรา config มานะครับก็จะเป็นบาร์ตรงนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับผมทั้งสองข้างเลย แล้วก็จะมีตัวไฟ LED นะครับผมส่องตัวเครื่องนะครับ แน่นอนนะครับว่าตรงกลางนะครับผมตัวฝาเครื่องเนี่ยก็สามารถ customize ได้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นออปชันที่โชว์รูมแล้วก็ customize มาจัดเต็มเลยนะครับผม
อันนี้ก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ
ใช่ครับผมของเดิมเนี่ยมาจะเป็นฝาเครื่องสีดำนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสีแดง Edge Red เวลาที่เราเห็นนะฮะเรารู้สึกถึงความแบบสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากๆเลยครับผมตัวหลังคาเนี่ยของโชว์รูมเราก็ config ตัวท็อปมาเป็น carbon roof นะครับผมตัวนี้เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาลงก็จะทำให้ทำความเร็วได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วที่บอกว่าตัวถังแบบคูเป้อะค่ะ สามารถถอดหลังคาออกได้ ถอดยากไหมคะ
ไม่ยากครับผมเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับผมตัวรถเนี่ยมีความแข็งแรงคือเขาจะมีตัวสลักทั้งหมด 3 ตัวเป็น double lock พอถอดปุ๊บสามารถเปิดมาเก็บได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับ เปิดตรงนี้ด้านหลังเนี่ยจะมีช่องเก็บของนะครับผมเป็นช่องที่ฟิตสำหรับการใส่หลังคาพอดีเป๊ะเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับการถอดหลังคานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายดายมาก เมื่อเราปลดสลักครบทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับผมเป็นสลัก safety นะครับก็สามารถยกขึ้นมาฮะ นี่นะครับด้วยความที่เป็นคาร์บอนเนี่ยน้ำหนักเขาจะค่อนข้างเบามาก นี่นะครับสามารถยกขึ้นมาเก็บได้เลยครับผม ครับ ช่องตรงนี้เนี่ยก็จะทำไว้อย่างพอดีเลยนะครับผมสำหรับการเก็บหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ สามารถยกด้วยตัวคนเดียวได้
ใช่ครับผม
จบไปสำหรับการรีวิวคร่าวๆสายคูเป้ ต่อไปเราจะไปที่ตัว
ใช่
Convertible สีส้มคันนี้กันเลย เอกลักษณ์ของตัว Convertible นะคะ ก็คือหลังคานะคะ เป็นลายสี Carbon Flash ค่ะ ตัดกับสีตัวรถกันอย่างชัดเจน เข้ากับชุดแต่ง Z51 ที่มาพร้อมกับกระจกด้านข้างแล้วก็สปอยเลอร์หลังสีเดียวกันนะคะ จุดเด่นของ Convertible เลยก็คือสามารถเปิดปิดหลังคาได้ด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ สามารถควบคุมได้จาก 2 จุดด้วยกัน
ครับ
จุดแรกเนี่ยก็จะเป็นที่รีโมทคอนโทรลนะคะ กับอีกที่หนึ่งก็คือภายในห้องโดยสารค่ะ จะอยู่ที่แผงประตูด้านข้างคนขับ ก็จะมีปุ่มให้กดบังคับอยู่ ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดปิดได้ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ 14 วินาทีเท่านั้น
โอ้โหถือว่าระยะเวลาแป๊บเดียวเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็ อันนี้จะเป็นสายเหมือนสวยๆ ไม่ต้องมานั่งยกเก็บอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่จะเป็นรีโมทของตัว Chevrolet Corvette นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นปิดนะคะ เปิดรถ อันนี้เป็นตัว Start แล้วก็อันนี้เปิดช่องเก็บของด้านหน้า แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเปิดประทุน เขาบอกว่าการที่จะกดเปิดประทุนไฟฟ้านะคะ ก็กดปลดล็อกนะคะ ตามด้วยกดแช่ที่ตัวเปิดประทุน
ตัวหลังคาก็จะพับลงไป auto อย่างง่ายดายเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลารถเคลื่อนตัวขับอยู่อย่างเงี้ยสามารถที่จะกดเปิดได้ด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ แม้อยู่ด้านนอกรถในตัวรถหรือแม้กระทั่งระหว่างขับขี่
อืม
ถ้าขับขี่ด้วยความเร็วที่ไม่สูงมากนะคะ ก็สามารถกดได้เลยตัวรถก็จะเปิดอย่างนี้
อืม
เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถรับลมรับแสงแดดได้เลยค่ะ
ครับ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะ ด้วยความที่ว่าตัวหลังคาเนี่ยทับไปบนตัวเครื่องนะคะ
อืม
จะไม่ต้องมาเก็บในช่องเก็บของแบบนี้ เราก็จะมีช่องเก็บของทั้งด้านหน้าและด้านหลัง standby อยู่ตลอดเวลาสำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับตัว Chevrolet Corvette C8 นะครับผมเขาก็ได้มีการดีไซน์ออกแบบออกมาเนี่ยให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายคูเป้โชว์เครื่องแบบเท่ๆเลย หรือว่าสาย Convertible เปิดหลังคาไฟฟ้าแบบสะดวกสบายมากๆนะครับผม
ใช่ค่ะ จริงๆรถ Corvette เนี่ยถือเห็น รูปลักษณ์รูปทรงแบบนี้ดูเป็นรถสปอร์ตที่ค่อนข้างดุดัน แต่จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของ Chevrolet เนี่ยค่ะทำมาให้เป็นรถที่เหมาะสมกับ everyday use
ใช่ครับผม เพราะว่าตัวรถก็มีโหมดการขับขี่หลากหลายโหมดที่ให้เลือกใช้ได้
ใช่
ถือว่าเป็นรถใช้งานทุกวันได้สบายๆ
ทางโชว์รูม Pegasus Autohaus นะคะ พยายามเฟ้นหารถเจ้าตัว Chevrolet Corvette C8 นะคะ ที่เป็นพวงมาลัยขวาเข้ามาให้ลูกค้าชาวไทยอย่างมากมายเลยค่ะ ในตลาดตอนนี้แทบไม่มีรถเลยใช่ไหมคะ
ใช่ Chevrolet Corvette C8 เป็นรถที่หายากมากนะตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเทียบทุกโชว์รูมในประเทศไทยนะครับ ก็ยังมีไม่เยอะเท่าโชว์รูมเราโชว์รูมเดียว
ใช่ เรานำเข้ามาเป็นกองทัพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบคูเป้หรือจะเป็นตัวถังแบบ
ครับ
convertible เรามีให้เลือกหลากหลายสีมากมายเลย แล้วก็ต้องตอกย้ำอีกทีว่าของเราเป็นออปชั่น 3LT ค่ะ มาพร้อมกับลิฟต์ยกหน้า ได้ข่าวว่าเป็นออปชั่นที่สำคัญมาก
ใช่ สำคัญมากครับผม เพราะว่าการที่เราจะขึ้นเนินหรือว่าขึ้นรถสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเลย
ไม่ได้ยกแค่หลักมิลอะไรอย่างนี้นะคะแต่
ครับ
2 นิ้วด้วยกัน 2 นิ้วเลยค่ะ
ใช่ ยกขึ้นมา 2 นิ้วเลยครับผม
ใช่ นอกจากนั้นทุกคันนะคะ นอกจากเป็น 3LT แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Z51 ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์จุดเด่นของ Corvette เลย โชว์รูมเรามีทั้งสีแดง Torch Red สีส้ม Sebring Orange สีดำ Black นะคะ สีเทา Shadow Grey Metallic สีฟ้า Lapis Blue แล้วก็ตอนนี้ทีมงานกำลังพยายามเฟ้นหารถมาอีกมากมายเพื่อมาจำหน่ายให้ลูกค้าชาวไทยกันเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาสัมผัสคันจริงนะครับผมทั้งตัวถังคูเป้ทั้ง Convertible เนี่ยเรามีโชว์อยู่ที่โชว์รูมพร้อมให้ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสเลย เพราะว่า Chevrolet Corvette C8 ตอนนี้เนี่ยหาดูยากมากๆแต่โชว์รูม
ใช่
Pegasus ของเราก็สามารถเฟ้นหาแล้วก็เอารถตัวจริงคันเป็นๆแล้วก็เป็นออปชั่นที่ท็อปที่สุดมาให้ลูกค้าชาวไทยทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันนะครับผม
ลูกค้าท่านใดนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ โดยส่วนตัวชอบคูเป้หรือ convert นะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่ามาชมรถคันจริงกันได้ที่โชว์รูมเราเลยค่ะ
สำหรับรายละเอียดข้อเสนอพิเศษต่างๆนะครับผมอยากให้ทุกท่านแวะเข้ามาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน
ใช่
แล้วก็มาดูออปชั่นเต็มๆแน่นๆกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ